วันไปคู่นั้นคู่หนึ่ง
เผาเลยบ่
รุดมันวะ
เผาเลย โอ้ มาแล้วนี่เสียวตรงด้านนี่ นี่ เอาทักทายสบายดีตอนเช้า FC ทุกคน วันที่ 2 แล้วนะ มื้อนี้ก็นอนป่า โอ้ อากาศดีนะทุกคน นอนอากาศเย็นขนาดเมื่อคืนนี้ ตอนนั้น ตอนเที่ยงๆ นี่ ตอนนั้นกลางเว็นบัด อากาศกะฮ้อนเนาะ แต่ว่าตกกลางคืนมาอยู่ดงนี่อากาศเย็นทุกคน ตื่นมาแล้วเดี๋ยวไปหาซอยนาก่อน ลงไปซอยนาอยู่น้ำซางพุ้นละ นาทันได้ซอยนะ ล้างหน้าล้างตาแล้วก็สิไปหายามกับดัก ยามกับดักแล้วก็ไปจอบไก่พร้อมทุกคน โอ้ น้ำหางไม้ เย็น กินหางไม้ทุกคน ไป สดชื่น เอา เรียบร้อยนะทุกคน เรียบร้อย เรียบร้อย มีลุ้นนะ ป๊าดโธ่ โอ้ ไม้มันขาดทุกคนเลย ลั้น คือขาดนะ หลังนี้ โอ้ มีหอยพร้อม หอยเก็ด หลังนี้ ไม้ขาด หลังนี้ก็เรียบร้อยนะทุกคน เรียบร้อย เรียบร้อย หลังนี้ก็ น่าจะโดนนะ หลังนี้นะ โอ้ เรียบร้อยทุกคน นี่ เห็นหางมันแล้ว เอาก่อน มา โอ้หนูหวาย หนูหวายหนูหวาย นี่ โอ้ หนูหวาย ตัวเป็นไงเลย มาแล้วทุกคน ไปรุ่นหลังต่อไปอีกบ้านนี้ เอา หลังนี่กระลัดนี่เลย ลุ้นลุ้นลุ้นทุกคนลุ้น หมานอยู่บ่ เรียบร้อยทุกคน ป๊าด เห็นแล้วเลย เล่นในทุกคนเลย มาเล่นหลังนี่ โธ่มึงดู มึงเรียบร้อยแล้วบ่หรือว่ายัง โอ้ยังตีอยู่ทุกคน ยังตีอยู่ นี่ ป๊าดโธ่อยู่เฉย แล่น มาแล่นแล้ว นี่ อ๋อโต เอาได้ก้อยเลยทุกคนได้ก้อยละ พอดีก้อยนะฉันนี้นะ โอ้ มันจะครบโลด เอา โธ่ โธ่ เฮ็ด เอา มันจะครบทุกคนเลย โอ้เรียบร้อยทุกคน โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ โอ้ เด่นพอดี พอดีก้อยนะทุกคน ตัวเป็นใหญ่ปานใด เอาถือเอาหมาน ถือเอาหมานอยู่นะสำนี้นะ เบิ่งกลางไว้ก่อนมานี่ โอ้ ถือว่าใหญ่อยู่นะทุกคน สำนี้นะ พอดีก้อยนะ นี่ มารอบก่อนนั้น อันบ้าเขาไม่มาเนาะ ได้ใหญ่กว่านี้อีกทุกคนเลยประมาณนั้นโลปลายพุ่นละ แต่ว่า <laughs> บ้าคำสูนมารอบนี้ผัดมายามผัด เอา โอ้ ลูกมันทุกคนเลยแล่นลูกมัน ไปมานี่ มือเฮ็ดกินก่อนก้อยนะทุกคนเช็ดเมนูก้อยนะ ไปมาน
ว่ามีเขาคูดนะพอคันธวันไปคู่นั้นคู่หนึ่ง
เผาเลยบ่
โอ้ไปรถมันวะ
เผาเลย
มันแล้วคูดคักมัน เห็นมันใหญ่กว่านี้ได้แล้วโลหนึ่ง นี่ทำตุปีงกินก้อนนะ นี่ตุปีง มาใหม่ก่อน กินสองคนพอดี ปีงแซ่บ แค่นปีกายนี่
2 ปีใหญ่กว่านี้เนาะ
2 ปีได้โลปลายโลหนึ่งโลปลาย3 ปี2 โลเลย น้อยตูน2 ปี 3 ปี ตึกละมาเขาไหลก้อน
เอาวันนี้ก็ ลุงดาดมันจัดการนะทุกคน ก้อยคั้นส้มบ่ลุง
อันแหละ อันส้มน่ะจะเป็นก้อย
ก้อยคั้นส้ม โอ้ หางโป้งมันชีหลายเนาะ
หลายเลย เป็นไงแห้งหลายกว่านี้
กระดูกมันก็ต้มเห็นน้ำสด ร้อยบ่ลุง
เรียบร้อยแล้วไปปรุงรส
แม่งอันนี้ลงแล้วมานี่
มันมักจะได้เล่น
นี่ อันนี้จะเอาไปต้มนะพี่น้อง อันนี้ต้ม ส่วนอันนี้ นี่ซีนมันกับหนังมันนี่ เห็ดก้อยตัวนี้นะ ถือว่าลายเติบได้ ตัวนี้เอาไปต้มน้ำซุปมัน
โอ้ยมันมาที่แลน คิดมัน ไล่ไปนะ ตามว่าจะ
เอา มาทุกคนมา
แย่งประมาณนะสามคนมาอยู่ดีมีแห้งเต็มที่ไอเน็ตเลยนะ
แซ่บๆน้ำเดียวเด้อ นี่น้ำซุปมันนี่ เอาลงมือได้วันนี้นะ <coughs> โบกน้อยไปนะทุกคนเลย <coughs> ปกติค่อยใช้โบกใหญ่นะ ขนาดละ นัวขนาด <coughs> ผมไปกินเรื่องแรกนะ ก้อยนะ วันนี้ถือว่ามีบุญปากเตอะบากคำสูตรนะ มาก่อนนี่ไม่ท่านเขาบากเขาไม่ <laughs> ตัวใหญ่เนี่ยก่อนนี่ไหมเนาะ ลุงดาดเมื่อเอากินประจำลุงดาด
ประจำไม่อยู่
<laughs> คนป่า
คนป่าอยู่ดง
อยู่ดงอยู่ป่าตั้งแต่น้อยๆนะเป็นผู้บ่าว นี่เอาผู้สืบทอด
เออ มันก็เป็นเมืองแล้วเหมือน
ฮะ
<laughs> ก็ได้
ไปเจาะบ่ไก่ทำไมยังบ่
เฉพาะกลิ่น นี่เด้ ซึ้งๆมาเลยก็เลย
เลยแม่งฮะ มักลงฮะ
มันมักจะได้แลน แหลงอึ้งไข่แดงแหลงเล่น ดูนี่
ค่อยทาบีบ
คอยทาบี
กลิ่นแม่งอันนั้น
เอา เบิ่งดูกินข้าวยาเลยทุกคนเลย เบิ่งเงินความมานเชี่ยวลุงดาดมันก่อน
ธรรมดาได้สองในพานสองเชี่ยวเลยนะ
นี่ทุกคน ยิงเห็นนะกะ ว้าวปลาอี
ข้าบ่
ขามันได้นี่นะ <laughs> โอ้ทุกคนเลย พี่ ปลาแบบนี้เลยนะ พี่ <laughs> ไม่สองบ่อนมาได้ไหวสองบ่อนมาได้นี่ โอ้มาทานเลยทุกคน ไหวแบบนี้เลยนะ ฮะ ฮะ เออ ใหญ่เติบได้ โอ้อยู่บ่อนนี้เด้ อ๋อบ่อนนี้ปีกนกนะทุกคนนะ โอ้ปีกนกไปหมดเลย สับลาบอยู่เนอะทุกคน หนู โอ้มาแล้วดิเสียวตรงด้านนี่ นี่ เรามาหากิน
เย็น
มาเย็นเจ้าบอยอ่ะ เชื่อตัวเลยละ
เออ ปลาโตโอ้ทุกคน ไปเย็นลุงราช ย่างหมดบ่อยนะ
ยังไม่
เออนี่ ปลาโต
ไม่ใช่น้ำมันหวาน
ไอ้จักโลนี่มันตัวตายก็มีนี่
ตายก็มีบ่
โอ้โยคนละงงย่างอยู่เนาะ
จะตายแล้ว
ปลาโต มาได้ลุงราชทุกคนเลย
3
น้ำนั่งตุ๊ก
นี่ ประมาณ3 โลนะ
บ่เอาน้ำมันเป็นโคยโดยกิน
น้ำเย็นเนอะนะ
เย็นเขาเลยโคย ปลากังตัวนั้นตายแล้วก็มันจะตายนั่นกูว่าปลากังไม่มีกูเก็บมันมีเม็ด
มีตัวใหญ่เนาะ
พอได้เล่ม เอาโอเคนะทุกคน หลังจากที่ว่ามาแวะกินข้าวนำเสี่ยวลุงดาดเพิ่นนี่ก็ วันนี้ก็ค่อยก็สิได้เมื่อก่อนทุกคนเมื่อก่อนลุงดาดเพิ่น สิได้เมื่อก่อนนะบัดนี้นะเดี๋ยวลุงดาดเพิ่นก็ยังทานเสี่ยวเพิ่นอยู่ยังทานเสี่ยวเพิ่นอยู่แคมป์นี่ทุกคน นี่ตอนนี้ก็ค่ำตัวละประมาณ4 โมงแล้วทุกคนเดี๋ยวค่อยสิเมื่อก่อนนะ เอา ไปทุกคนลุย โอ้ เสียวเสียวทุกคนเสียว โอ้ สั่นคลิกสั่นคลิก โอ้ มาหอดเครื่องทางนะ แต่ว่ารถตายนะทุกคน โอ้สวยแหงเลยนะ รถตาย ติดบ่ได้เลย นี่ เรียบร้อยทุกคน โอ้ยเมื่อยดิ เบิ่งอาการแล้วนี่นัก สาหัสขนาด เพราะว่าเบิ่งจากอาการนี่ เสียควักๆทุกคนมัน ยันทางในมัน รีดแห้งนะ ยันรีดแห้งทุกคนน่าจะรีดแห้งนะ ไปบ่รอด เดี๋ยวถ้าบ้าเขาไหม้มากกว่าทุกคนเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถไถ น่าจะแม่นเสียงรถบักเขาไหม้นะทุกคน มาแล้วมาจัก Stop stop <laughs> เรียบร้อยละ ตายละ
ไปอยู่นี่ละ
ฮะ ลิ้นแห้ง มีไปเลยนะ
ปั๊มเอาไปปลาเอาเมื่อนะ มันไม้ปาดละโดดนี่ยังเสียงอ้าวอ้าวอยู่
เดี๋ยวแขนเลยอ่อน ติดรถอยู่ก่อนเลย ตามไปก่อน มานะครับนี่ เอาพันเดอร์ชูเดอร์เอาพันเมตรดัด
แล้วก็ดินมันก็มามัดเลยแบบนี้
ได้เยอะน้อยใช่ไหม
เอาแงกไปเลย
ว่าดินนั้นมามัดกัน
คนทางรถ
ไปผมไม่เจอแต่คนนี้ อันนี้ตัดคนนี้นะ
ย้ายเป่ามันต้นเป่าได้
อ่อนครับ
เป๊ะมันฟ้ามันนี้ละ
เลือดกายมันบ่ดี ไปเลยก่อน ดึงก่อนเอาต้นนะโอ้ ยกขึ้นก่อน รถขี่รถน่ะ เคยเห็น รถไอ้นี่ ไปก่อน เจอดูดินมัด
มาตอนนี้เลยเลย
รับเลยลูก
ต้นนะ
มัด รับลูกเนี่ย
เป่าแล้วจนเป่าแล้วจนเป่าจนกินนะ
โอ้ไปไว้ทางฟ้าเป็นสีเป่าฟ้านะ หนังเป่ามีต้นคนละหมู่
นั่งรถก็ได้นะ
หนังรถรถ
มัน
น้ำกูละ
มัดไป ห้อนไม้ ให้นั่นนะ
มันนี่เอามือ
เออ
เดี๋ยวห่อรถเองรู้
เดี๋ยวจะไปหึง มันแพงจัง เข้าทุกชอบก็ลืด เอาสารชอบก็ลืด เอาสาร ก็เอาเนาะ ลงทุก จำดินเมื่อแต่คือยังไม่ยากดอกยังมันเป็นอื่นนั่นเดี๋ยวนี้นั่น เป็นที่เธอ
มันก็เป็นนะยังมันเพิ่น
มันจะตายตอนไปพูด ตอนมาก็นี่ก็ตาย
แพง ที่มาก ตายปลาพร้อมไหน ปลาเลยมันทำแท้เลย
เริ่มแล้ว
ถอดเกิบขึ้นรถ โอ้ หัวหน้าไปถอดเกิบขึ้นรถนะพี่น้องนะ
ยันมันยุบแล้วถ้าเกิดรถมันยังมีบ่จ้ะ
ถอดเกิบขึ้นรถโอ้
อ๋อ
ลูกดาดมันถอดเกิบขึ้นรถถูกบ้าอีกคนละ อ้าวยังในนึงมายังแนวนึงไงทุกคน เอาทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มาวันนี้ก็ขอฝากไว้ช่วงนี้ก็เด้อที่พี่น้องบงกายทุกคนเนาะ วันนี้เป็นมือที่ว่าโอ้มือลุยเลยทุกคน ทั้งลุยแล้วก็ทั้ง อะไรนะทั้งเมยนะวันนี้นะ อ่ะขอบใจทุกคนที่ติดตามนะครับส้ม ฮะ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่